นี่นะครับ มาฟังเสียงอ่าท่อเดิมทำสวมนะครับ หกห้าศูนย์ นะครับ นี่ท่อเดิมทำสวม นี่ทำสวมแล้วนะครับ นี่นะครับ ทำสวมแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มาฟังเสียงกันดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบประมาณนี้นะครับ ท่อเดิมทำสวมนะครับ cbr หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ